สวัสดีครับ สวัสดีแฟนผีทุกท่านยามเช้านะครับ ต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ สรุปข่าวแมนยูประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์นั่นเองครับ เรามาเริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ วันนี้มีทั้งข่าวการย้ายทีมของนักเตะหลายๆคนนะ แล้วก็รวมไปถึงข่าวลือที่อาจจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์ก็ได้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยครับ ปุ่มแดงข้างล่างเขียนว่า subscribe กดให้กันโตน่าหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์เป็นนี่เลยครับยาธาตุจอมทองใครที่มีอาการกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียแน่นอาหารไม่ย่อยติดต่อไปสั่งซื้อยาธาตุจอมทองได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นยาถ่าย 1 2 3 ก็แนะนำเช่นเดียวกันครับเพราะว่าของดีผลิตจากสมุนไพร 100% นะครับสั่งซื้อผ่านทาง Facebook ก็ได้หรือว่าจะไปหาซื้อตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปก็มีเช่นเดียวกันนะครับ มาครับก้าวเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์อย่างเป็นทางการแล้วเราก็มาสรุปเรื่องราวในตลาดหน้าหนาวก็ตามคาดที่ว่าทีมเราไม่ได้เสริมใครเข้ามามากมายนะครับก็จะมีแค่อามัดเดียโลที่เข้ามาตามที่นัดเอาไว้แต่ว่าจะเน้นไปที่การผ่องถ่ายนักเตะที่ไม่ใช้งานออกไปนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีเจสซี่ลินการ์ดไปแล้วคนหนึ่งนะครับโอ้โหเมื่อคืนกะจะให้ลงปราบหงซะหน่อยแต่ดันไม่มีชื่อนะครับ <laughs> ก็ match sharpness อาจจะยังไม่พร้อมยังไม่ฟิตเต็มร้อยในการลงสนามให้กับเวสต์แฮมต้นสังกัดใหม่ก็เลยต้องพักไปก่อนนะฮะก็เลยทำให้เวสต์แฮมแพ้หงไป 1-3 ไม่เป็นไรเรามาอัปเดตคนอื่นๆนะครับที่มีข่าวมาเพิ่มเติมกันในวันนี้ เจมส์การ์เนอร์นะครับกองกลางดาวรุ่งของเราคนแรกนะครับก็ได้ลงสนามกับวัตฟอร์ดจนพาทีมครองอันดับหัวตารางได้นะครับใน EFL The Championship แต่พอวัตฟอร์ดเขาแต่งตั้งซิสโก้มุนยอสกุนซือคนใหม่เข้ามาคุมทีมนะครับเดือนที่แล้ว ก็การ์เนอร์เลยได้รับโอกาสในการลงสนามน้อยลงนะครับแล้วทั้ง2ทีมทั้งวัตฟอร์ดและก็แมนยูก็เลยเห็นพ้องต้องกันว่านักเตะควรจะ ย้ายไปยืมตัวที่อื่นต่อดีกว่านะครับเพราะว่าอยู่วัตฟอร์ดต่อไปก็อาจจะไม่ค่อยได้ลง สุดท้ายก็เลยมาลงเอยที่ Nottingham Forest ตามภาพเลยนะครับก็จะอยู่ช่วยทีมไปจนจบซีซั่น นะก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่อไปเพื่อในอนาคตหวังว่าจะมาเบียดตำแหน่งกับพวกปอป็อกบาหรือว่าทางด้านของเนมายามาติชได้นะครับที่อายุก็เพิ่มขึ้น นะก็ขอให้โชคดีสำหรับเจมส์การ์เนอร์ในการไปอยู่กับ Nottingham Forest นะครับก็เป็นทีมใหญ่ทีมดังอีกทีมหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ต่อไปครับเป็นทางด้านของไทชองนะครับสถานการณ์ก็ใกล้เคียงกัน ไม่ต่างกันมากนะครับเพราะว่าไม่ได้รับโอกาสมากพอในการไปอยู่กับ Werder Bremen ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับตอนนี้ก็เลยต้องข้ามฟากไปอยู่ที่เบลเยียมกับคลับบรูชนะครับก็อีกทีมใหญ่เหมือนกันโดยจะเป็นการยืมตัวจนจบซีซั่นนะครับ6 เดือนไปอยู่ซิไปโชว์ฟอร์มซะหน่อยเพราะว่าอยู่เบรเมนก็ยังต้องบอกว่าไม่ได้จี๊ดจ๊าดเท่าที่ควรนะครับการจะกลับมาเป็นปีกกับแมนยูเนี่ยต้องเด่นกว่านี้เดี๋ยวรอดูว่าฟอร์มของเขาที่คลับบรูชจะดีขึ้นไหมนะครับสำหรับไทชง คนต่อมาที่ไปแล้วแน่ๆเหมือนกันก็คือทางด้านของฟากุนโด เปยิสตรีนะครับปีกขวาดาวรุ่งของเราคนใหม่ ซื้อมาจากปัญเยรอลนะครับมาอยู่กับแมนยูได้แป๊บหนึ่งถูกปล่อยยืมไปก่อนนะครับต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมล่าสุดถูกปล่อยยืมตัวไปให้กับอาราเบสนะครับทีมในสเปนโดยที่มีจุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือให้นักเตะเนี่ยได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้มีการลงสนามแบบต่อเนื่องนะครับเพราะอยู่กับแมนยูต่อไปก็อาจจะไม่ค่อยได้ลง อนาคตจะได้กลับมาร่วมทีมชุดใหญ่ได้ขอแบบประสบการณ์เต็มถังกลับมาเลยนะครับก็ไประยะสั้นเหมือนกันแค่6เดือนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวรอดูฟอร์มกันที่อาราเบสนะน่าจะเห็นนักเตะลงสนามบ่อยกว่านี้นะครับแปลว่าตอนนี้ ดูจากทรงแล้วน่าจะยังสู้อามัดเดียโลไม่ได้แต่ก็คงสู้ยากเพราะว่าอามัดแกมาจากลีกอิตาลีนะครับความเข้มข้นต่างๆมันก็ มีพื้นเพที่ดีกว่าอยู่แล้วแล้วมาเล่นในเกมแรกกับแมนยูเนี่ยโอ้โห ถล่มลิเวอร์พูลไป 6-3 นี่แกยิงไป2นะครับเปิดลูกแรกแล้วก็ยิง จุดโทษแบบปาเนียนก้าด้วยชิปเข้าไปแบบเหนือๆนะฮะ ทางด้านของฟากุนโดเห็นแล้วก็ต้องโบกมือ bye bye มาไปก่อนดีกว่าอามัดมันโหดเหลือเกินนะครับก็โอเคขอให้โชคดีสำหรับ ทางด้านฟาคุนโดเปยิสตรีนะครับ อีกคนนึงที่ไปพร้อมๆกันนะครับมาร์กอสโรโฮสรุปว่า สโมสรยอมฉีกสัญญานะครับเพื่อเปิดทางให้นักเตะเนี่ยได้ย้ายกลับบ้านเกิด ซึ่งคาดว่าโรโฮตอนนี้ก็เป็นฟรีเอเย่นแล้วก็จะไปอยู่กับโบคาจูเนียร์สนะครับทีมดังในอาร์เจนตินา ตอนนี้รอแค่เปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับรอชูเสื้อเท่านั้นแต่ว่าก็จากกันด้วยดีนะครับสำหรับแมนยูโอ้โหอยู่กันมา ไม่ใช่สั้นๆนะครับ6ปีครึ่งนะฮะ อยู่ช่วยทีมมาเนี่ยช่วงนึงก็เกือบจะมาเป็นตัวจริงให้กับเราได้แต่ว่าก็ด้วยอาการบาดเจ็บด้วยอะไรหลายๆอย่างมันก็ไม่ตรงกับ นโยบายของทีมนะครับก็จำเป็นต้องอำลาไป นะขอให้โชคดีนะครับมาร์กอสโรโฮ6ปีครึ่งที่อยู่ด้วยกันมาก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนาน <laughs> มีช่วงใหญ่ๆแต่แกหายไปเลยนะครับก็ถูกลืมไปแล้วน่าสงสารแกเหลือเกิน ยังไม่หมดนะครับโอ้โหดีลย้ายออกเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเหลือเกินครับอีกหนึ่งหน่อที่ก็น่าจะมีการยืมตัวเกิดขึ้นก็คือเทเดนเมนจี้นะครับอันนี้เป็นกองหลังดาวรุ่งจากทีมเยาวชนเดี๋ยวจะย้ายไปขัดเกลาฝีมือกับเวนรูนี่ที่ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับไปอยู่กับพี่ซะหน่อย เพราะตอนนี้ถ้าเกิดอยู่แมนยูต่อไปก็อาจจะเบียดพวก ลินเดเลิฟ เบียดบายี่ตัวเซเบ้ยากนะครับ ตัวเซเบ้เนี่ยยังไม่ค่อยได้เล่นเลยแล้วจะไปเอาอะไรกับเมนจี้นะครับเป็นเด็กด้วยอันนี้ BBC โดยนักข่าว Simon Stones รายงานแล้วนะครับก็น่าจะไม่พลาดรอเปิดตัวเท่านั้นนะเจ้าหนูเทเดนเมนจี้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนที่ย้ายเหมือนจะย้ายแต่ไม่ได้ย้ายสรุปก็ไม่ได้ย้ายนะครับก็คือเบรนดอนวิลเลียมส์นั่นเอง มีหลาย ข่าวกับหลายทีมนะฮะคือแกจะไปนิวคาสเซิลจะไปเชฟฟิลด์จะไปเอเวอร์ตันมีหลายทีมสนใจนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็อยู่ต่อ ก่อนตลาดปิดนะครับโซชาให้สัมภาษณ์บอกว่าวิลเลียมส์จะได้รับโอกาสที่แมนยูต่อไปนะครับแล้วตอนนี้นักเตะก็กำลังพยายามทำงานหนักเพื่อเค้นฟอร์มเก่งออกมาซึ่งล่าสุดก็ได้ลงไปเล่นกับทีมชุด U23 นะครับกับพวกดาวรุ่งคนอื่นๆนั่นแหละสูงสุดคืนสู่สามัญนะครับวิลเลียมส์นะก็เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้อย่างที่บอก 6-3 แต่ว่าดูทรงแล้วแกน่าจะฟอร์มตกเล็กน้อยนะครับโซชาก็เลยยังไม่ได้ให้โอกาสกับชุดใหญ่แบบต่อเนื่องนะครับช่วงนี้ก็ drop หายไปไปเล่นกับชุดเล็กนะครับอาจจะเป็นเรื่องของฟอร์มอาจจะเป็นเรื่องของความมั่นใจด้วยนะครับที่มันมีปัญหาตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจน้องต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดวานบิซาก้าเจ็บขึ้นมาเนี่ย ก็ดูจะมีแค่วิลเลียมส์คนเดียวเท่านั้นแหละที่สามารถทดแทนตำแหน่งแบ็คขวาได้ โฟโซเมนซ่าก็ไม่อยู่แล้วดาโลก็ไม่อยู่จะให้พวกเซนเตอร์พวกลินเดเลฟตวนเซเว่ขยับเล่นขวาก็มันจะลดทอนการทำเกมบุกไปนะครับก็หวังว่าวิลเลียมส์จะเรียกฟอร์มเก่งเรียกฟอร์มเดิมนะกลับมาได้เร็วๆนี้นะครับเพราะว่าแกก็เป็นคนเดียวที่คาดหวังได้จริงๆนะสำหรับแบรนดอนตอนนี้ก็ต้องสาธุสาธุก่อนอย่าให้วานบิซาก้าเจ็บก็พอนะฮะ คราวนี้เราข้ามมาดูที่การ ซื้อขายช่วงซัมเมอร์กันบ้างนะครับตลาดมกราคมก็ปิดไปเราไม่ได้ใครแบบเป็น big เขาเรียกว่า big deal เข้ามาเนาะได้แต่พวกดาวรุ่งเข้ามาก็ต้องมาลุ้นกันในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าข่าวนี้ยังต้องกรองกันหนักๆเพราะว่ามีต้นขั้วมาจาก The Mirror นะครับวันนี้ผมก็ให้เกียรติเลยเอาลิงก์ The Mirror มาเปิดเลยนะครับ สื่อเขารายงานบอกว่าโอเลกุนาโซชากำลังติดตามฟอร์มของชูสกุนเด้นะครับเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งตัวจริงคนสำคัญ ของเซบีย่านะฮะหวังว่าจะดึงตัวมาร่วมทีมให้ได้ในซัมเมอร์นะครับจับมาคู่แม็กควายซะเลยเพราะอันนี้มันฟอร์มดีเหลือเกินมันนิ่งเกินเด็กนะครับ มิลเลอร์บอกว่าโซชาเริ่มจับตามองทางด้านของคุนเด้มาตั้งแต่เกมที่แมนยูแพ้เซบีย่านะครับ ก็ปีที่แล้วเนาะแพ้เขาในรอบรองยูโรบาลีกนะครับและนี่ก็ลงสนามแล้วก็เล่นดีมากด้วยนะครับตอนนี้ก็เลยเล็งนักเตะเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆเหมือนกันโอ้โหอันดับต้นๆเยอะเหลือเกินนะโซชานะครับสื่อเขาก็เล่นทุนทุกวัน แต่ถ้าจะเอามาก็ต้องแย่งกับหลายทีมแน่นอนนะครับเพราะว่านักเตะ เด่นมากใน ลาลิกาสเปนนะครับก็จะมีพวกมาดริดบาร์ซ่าพวกนี้แหละนะครับที่เริ่มสนใจรวมไปถึงอีกหลายๆทีมในยุโรปด้วยนะครับนักเตะมันเด่นมาก ก็ทรงๆแบบอุปาเมกาโน่นะครับเป็น wonderkid อายุน้อยมีความนิ่งเกินเด็กนะแต่ว่าทางด้านของคุณเนี่ยอาจจะบางๆกว่านิดนึงแต่ก็มีความเร็วนะครับก็รอจับตามองกันได้เลยนะครับชูสกุนเด้อีกหนึ่งคนที่จะมีความฮอตมากๆเกิดขึ้นในซัมเมอร์นะครับค่าตัวก็คงประมาณแบบ60 ล้าน ไม่ได้หนีห่างจากคนอื่นๆมากนะครับ แต่ว่าข่าวต่อมาอันนี้โอ้โหต้องบอกว่าเรียกแขกนะครับ ไม่ใช่ว่าสโมสรอยากได้นะครับแต่ว่านักเตะอยากย้ายซะมากกว่าก็คือดีลของเซคิโอ รามอสนะครับซึ่งเดอะมิลเลอร์ก็รายงานอีกข่าวหนึ่งนะครับว่าแมนยูจะเป็นตัวเต็งในดีลนี้ สื่อเขาระบุว่าการเจรจาสัญญาใหม่ของรามอสกับมาดริดเนี่ยล่มไม่เป็นท่าอีกแล้วนะครับ จะต่อไม่ต่อต่อไม่ต่อสุดท้ายก็ไม่ต่อนะครับเหมือนรามอสจะไม่โอเคกับดีลใหม่ และคงสรุปได้ว่านักเตะจะย้ายออกฟรีๆในซัมเมอร์แน่นอนนะครับตอนนี้ก็สามารถเจรจาล่วงหน้ากับทีมอื่นได้แล้วทางกฎบอสแมนนะครับ แล้วตอนนี้เรเน่รามอสพี่ชายของนักเตะที่เป็นเอเย่นให้นะครับก็กำลังพุ่งเป้าเลยเอ้ย ไอ้หนู ปักหำมาอังกฤษดีไหมน่าจะเหมาะกับเองนะครับ คือเชื่อว่าตอนนี้ มันก็ยังมีข้อเสนอจากหลายๆทีมนะครับซึ่งมีทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็หลายทีมในทวีปเอเชียยื่นข้อเสนอเข้าไปแล้วแต่ว่ารามอสปฏิเสธหมดเลยนะครับเพราะว่าครอบครัวของเขายังไม่ได้อยากจะย้ายไปอยู่ฝรั่งเศสไม่ได้อยากจะย้ายไปอยู่ในเอเชียนะครับแต่ว่ากับอังกฤษเนี่ยเอ้ยนักเตะโอเคไม่มีปัญหานะครับอยากจะมา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจุดที่ต้องให้ความสนใจในดีลนี้ก็คือเรื่องของเงินครับเรื่องของค่าเหนื่อย เพราะว่านักเตะเนี่ยต้องการค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์สูงถึงราวๆ 200,000 ปอนด์นะครับ แพงมากนะฮะถ้ามาอยู่กับแมนยูเนี่ยคือเป็นอันดับต้นๆของทีมเลยและที่นักเตะไม่โอเคกับมาดริดก็เพราะว่าทีมเนี่ยมาดริดเขาเพิ่งจะขอให้นักเตะในทีมลดค่าเหนื่อยลงนะครับหั่นลงไป 10% ตามสถานการณ์โควิดเนาะเขาก็ขอนักเตะลดค่าเหนื่อยซะหน่อยแต่ว่ารามอสก็แบบแน่กูไปดีกว่าไม่โอเคนะครับขอไป คราวนี้ก็ต้องมาดูทีมในอังกฤษนะครับที่พอจะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับรามอสไหว มีไม่กี่ทีมหรอกนะครับ พวก อย่างแมนยูแมนซิตี้เชลซีอะไรเงี้ย3ตัวเต็งๆแต่สื่อเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยมีลุ้นหนักๆเพราะว่าก็ต้องการกองหลังตัวจริงอยู่นะครับมีข่าวกองหลังไม่เว้นแต่ละวัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสมัยนู้นเลยนะครับหลายปีแล้วเบคแฮมครับเดวิดเบคแฮมเคยโฆษณาชีวิตการความเป็นอยู่ในแมนเชสเตอร์ให้กับรามอสได้ฟังแกร่วมงานกันนะครับที่มาดริดอยู่ช่วงหนึ่งก็เลยเฮ้ยแมนเชสเตอร์มันดีอย่างโน้นดีอย่างนี้อาจจะทำให้รามอสอยากมีความต้องการจะย้ายมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ก็ได้นะฮะโอ้โหแต่ว่า ถ้าเป็นเหตุผลนี้ก็ดูง่ายไปนิดนึงอ่ะดูเวอร์ไปหน่อยนะครับดูการ์ตูนไปก็ต้องไปลุ้นอย่างอื่นนะผมว่าขึ้นอยู่กับนักเตะต้องการความท้าทาย ครั้งใหม่ในชีวิตเป็นยังไงนะครับ กับสเปนเนี่ยคงอิ่มตัวมากๆแล้วจะมาอยู่พรีเมียร์ลีกเลยไหม เหมือนเป็นการเก็บเกี่ยวเรื่องของรายได้เรื่องของเงินเรื่องของสปอตไลท์เพิ่มความดังให้กับตัวเองไปอีกระดับหนึ่งนะครับการอยู่กับแมนยูเนาะก็ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับเซร์คิโอ รามอสทุกคนอยากได้เชื่อผมก็อยากได้แต่ก็ต้องดูนะว่าโซชาเอาจริงตามข่าวไหมเพราะว่าอายุแกเยอะแล้วนะครับอาจจะไม่ได้แบบ น่าสนใจเท่ากับพวกดีลดาวรุ่งนะครับโอเคนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูประจำวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยกด subscribe ให้กันนะครับมีเพจ Instagram ติดตามมาได้ช่วงนี้ต้องให้กำลังใจทีมกันต่อไปนะครับกำลังขับเคี่ยวหัวตารางกันอยู่โอ้โหซิตี้ก็นำนะครับลิเวอร์พูลหรือว่าแม้กระทั่งพวกอาร์เซนอลเชลซีก็ตามขึ้นมาแล้วนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับตอนนี้ก็มันๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารีวิวกันก่อนเกมเจอกับเชฟ ซอลแทมตันทีมกำลังพิการเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาติดตามนะโอเคไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ